เป็นไปได้ไหมพี่ที่คุณพิสิทธิ์จะกลับมา
ทุกอย่างทางการเมืองทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะที่ปักใต้กลายเป็นสมรภูมิของความหลากหลาย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าลูกคุณชวนแขวนที่ไหนที่นั่นก็ได้เป็นผู้แทน
อืม
ส่งเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าก็เป็น
อืม
นะแต่วันนี้ไม่ใช่ละ
อืม
วันนี้ก็มีคำถามอยู่อันเดียวที่ว่าแล้วมันจะมีไหมในเลือกตั้ง ถ้าวันนี้ไม่มีเลือกตั้งโดยเหตุผลอื่นนะ มันก็จะเป็นการปฏิวัติต่อเนื่องจากระบบทหารของคุณประยุทธ์ แล้วก็ถึงจะเป็นรัฐบาลแบบนี้แล้ว แล้วถ้าจบด้วยการปฏิวัติอีกครั้งหนึ่ง ประเทศนี้ก็คงจะลำบาก นะที่จะปรากฏตัวในสังคมโลกเลยว่าเป็นประเทศที่มีการ
ครับ
ยึดอำนาจโดยทหารแต่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะสามารถประคอง ตัวรัฐบาลไปได้ขนาดไหนยังไงเนี่ย มันก็ต้องไปดูตอนหลังเลือกตั้งอีกทีหนึ่งนะเพราะโอกาส
แต่มีใช่ไหมมีแน่ใช่ไหมหลังไอ้
ขณะนี้ผมเชื่อว่ามีแน่นอนเพราะว่าไม่มีเหตุผลใดๆที่จะไปมีการยึดอำนาจ
เปกนี่ป่ะ
โดยเหตุผลจริงๆไม่มี
อืม
พรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยมองแล้วทุกคนแม่งมากมายก็จริงนะแต่จริงๆแล้วคนตัดสินใจในแต่ละพรรคเนี่ยมีคนคนเดียวเท่านั้นพรรคภูมิใจไทยคนตัดสินใจก็คุณเนวินชิดชอบพรรคเพื่อไทยคนตัดสินใจก็คือคุณทักษิณ
ครับ อ่า
พรรคประชาธิปัตย์ ไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังไงคนที่จะชี้ขาดก็คือคุณชวนหลีกภัยอย่างพรรคก้าวไกลก็มีทิศทางชัดเจนครับเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสจะเป็นรัฐบาลเนี่ยวันนี้เราต้องให้ ฝ่ายเลือกตั้งเนี่ยเขาจัดตั้งก่อน นะก็คือ พรรคของคุณทักษิณ พรรคของคุณ ประวิตร
ครับ
พรรคของคุณเนวินสามพรรครวมกันเนี่ย มันได้เกิน300ไปละ นะ
อืม
ส่วนจะหา70จากที่ไหนก้าวไกลมาบวกก็ไปใกล้370จนทนละถ้าผ่าน370วุฒิก็ไม่มีความหมาย นะตอนนี้
อืม
คำว่าแลนสไลด์ของคุณทักษิณมันไม่ได้แปลว่าเพื่อไทยพรรคเดียวนะหมายถึงฝ่ายเลือกตั้งก็ได้
ครับ
นะที่จะรวมตัวกัน
อืม
แก้โจทย์คราวที่แล้วนะ
อืม
ผมเชื่อว่าบรรยากาศหลังการเลือกตั้งเนี่ยพรรคใหญ่ๆ 4-5 พรรคเนี่ย จะรวมตัวกันแล้วพรรคที่ ตรงข้ามกับคุณทักษิณมากที่สุดเนี่ยคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์วันนี้
ตัวลอยแพแน่
อ่อนระโหยโรยแรงนะฮะ
อืม
เพราะว่าความเตรียมพร้อมในเรื่องของกระแสก็ไม่มีแล้วกระสุนก็ไม่น่าจะสมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ
นะกระสุนก็เรารู้อยู่แล้วว่าพรรคเนี่ยความมั่งคั่งมันมีเป็นอันตรายต่อตำแหน่งหน้าที่เหมือนกัน
อืม
นะฮะเพราะนั้นก็ไม่มีใครกล้าโชว์ว่าตัวเลขมีอยู่เท่าไหร่คนที่จะรับศึกหนักที่สุดในเรื่องค่าใช้จ่ายก็น่าจะเป็นคุณแหละ
เลขาธิการใช่ไหม
เลขาธิการพรรคนะครับเพราะว่ามาจาก บ้านคนที่มีสตุ้งสตังหน่อยนะฮะก็ต้องรับหน้าที่หนักๆไปนะส่วนคนอื่นก็คงจะลำบากแต่ในยุคของการเลือกตั้งวันนี้นะถ้าเผื่อไม่มีกระสุนเลย ลำบากมาก
แกบอกไงถ้ารอบนี้แพ้แกก็เลิกเลยเพราะคงจะหมดตูดเลยล่ะ
ก็ถ้าบอกว่าถ้าต่ำค่า52ต้องเลิก
อ่า
โอกาสที่ได้เลิกสูงมาก เพราะนั้นเราก็มาดูว่าเท่าทุนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย วันเนี้ย เหมือนอ่อนด้อยไปหมดนะคือไร้สรรพกำลังโดยสิ้นเชิงโอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะเป็นพรรค
อืม
ที่4ที่5หลังการเลือกตั้งครั้งนี้สูงมาก
เออโพนี่แม่งก็หัวหน้าพรรคไม่กระเตื้องเลยพี่ทำไมเขาไม่เปลี่ยนหัวหน้าพรรคอ่ะเดียว
นั้นพรรค มันยังมีเวลาอยู่อีกหลายเดือนนะไอการจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนการจะแสดงสปิริตของคุณจุรินทร์จะเกิดขึ้นไหมถ้าคุณจุรินทร์แสดงตัวออกมาว่าโอเคในเมื่อบรรยากาศแบบนี้ผมก็พร้อมจะเสียสละนะ ถ้าเป็นคุณอภิสิทธิ์กลับเข้ามาการกระเตื้องก็จะเกิดขึ้นนะการกระเตื้องคะแนนเสียงก็จะมีโอกาสมากขึ้น
อืม เป็นไปได้ไหมพี่ที่คุณพิสิทธิ์จะกลับมา
ทุกอย่างทางการเมืองทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะโดยสปิริตแล้วเนี่ยคุณจุรินทร์ต้องรู้ว่า
อันต้อง
เมื่อเขาสำรวจออกมาเนี่ย พรรคมาแต่ตัวเองไม่มา ความนิยมในผู้นำเนี่ยเป็นรองกับใครเกือบทุกคน
อืม แพ้เด็กใหม่ด้วย
แม้กระทั่งท่านนายกซึ่งว่ามีคนไม่ชอบมากที่มากพอสมควรเนี่ยคุณจุรินทร์ก็ยังต่ำกว่า
ครับ ยังสู้ไม่ได้
แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งไทยนะ
<laughs>
ที่การหาโพลในภาคใต้มีการเกิดขึ้นของพรรคเพื่อไทย
อืมเออเพื่อไทยมาอันดับสองนี่ใช่ไหม
นี่มันก็เป็นเรื่องที่มันเพิ่งเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนี่เป็นการแสงสว่างที่ปักอุโมงค์นะ
อืม
ในภาคใต้ไม่เคยปรากฏการเช่นนี้มาก่อนเลยในประวัติศาสตร์สมรภูมิที่พรรคประชาธิปัตย์ครองอำนาจมาอย่างเนิ่นนานเป็นเวลาเกือบครึ่งทศวรรษ50
อืม
ปีเนี่ย
ครับ
วันนี้กลายเป็นสมรภูมิที่มีความหลากหลายที่สุด
อืม
นะมีลงไปสู้กันถึง 4-5 พรรคนะ ผมว่าอันนี้อันตรายอันตรายสำหรับพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าเขากำลังเสีย เมืองหลวง นะ ที่สำคัญที่สุดรองจากกรุงเทพ ครั้งนี้เราจะเห็นว่าภาคใต้เนี่ยกลายเป็นจุดที่ แย่ที่สุดของพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่าเป็นแหล่งที่มั่นสุดท้ายเลย
อืม
นะและยังถูกกลายเป็นสมรภูมิที่มีความหลากหลายนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะที่ภาคใต้กลายเป็นสมรภูมิของความหลากหลาย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย พูดกันว่า ถ้าลูกคุณชวนแขวนที่ไหนที่นั่นก็ได้เป็นผู้แทน
อืม
ส่งเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าก็เป็น
อืม
นะแต่วันนี้ไม่ใช่ละนี่คือที่มันสุดท้ายละ
ว่ามีสิทธิ์เปลี่ยนว่ะ ก็รู้อยู่ว่าแม่ทัพคนนี้แม่งไม่มีใครก็เอา
ก็ มันก็อยู่ที่สปิริต อยู่ที่การตัดสินใจของคนในพรรคนะจะเอายังไง นะ
ก็กรรมการพรรคลาออกก็จงต้องไปแล้ว
วันนี้การเลือกตั้งมันจะออกในรูปแบบว่าคนเกลียดประยุทธ์ ต้องลงคะแนนให้ทักษิณเท่านั้น คนเกลียดทักษิณต้องลงคะแนนให้คุณประยุทธ์เท่านั้น
อืม อืม
การเมืองวันนี้มันเหลือแค่หัวกับก้อย หัวอาจจะเป็นคุณประยุทธ์ก้อยอาจจะเป็นคุณทักษิณหรือหัวเป็นคุณทักษิณก้อยเป็นคุณประยุทธ์แหละไอ้สิ่งที่ผมพูดตรงนี้มันจะถูกขานรับโดยการเลือกตั้งในกทม
อืม อืม
กทมเนี่ยพรรคก้าวไกลจะต้องมีสสมากกว่ามีคะแนนมากกว่า ในกรุงเทพไม่เป็นรองใคร
ครับ
นะแต่ผลการเลือกตั้งของคุณชัชชาติเนี่ย
อืม
คนที่ชอบก้าวไกลเอาคะแนนไปให้คุณชัชชาติหมดเพราะว่าเป็นคนเดียวที่จะไปสู้กับอีกฝั่งได้
อืมอืมใช่
ประชาชนก็เทคะแนนไปให้ฝั่งที่จะชนะคนที่เขาไม่ชอบ เพราะนั้นเขาจะไม่เลือกว่าฉันชอบก้าวไกลต้องให้ก้าวไกลในเมื่อเขาไม่ต้องการ
ครับ
คนอีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
เขาก็เอาไปให้กับคนที่คิดที่ต้องเป็นตัวชนะให้ได้
อืม
เพราะวันนี้ ประชาชนเนี่ยนะทุกคนเนี่ยนะเข้าถึงเรื่องราวในทางการเมือง อย่างมากมายมหาศาลเนี่ยแล้วแต่ละคนก็เสพกันไปแต่ละช่องแล้วรู้ได้ว่าช่องนี้ของใครช่องนี้เชียร์ใครช่องนี้ไม่เชียร์ใครนะประชาชนตามได้ทันหมด
อืม ทีนี้ฝั่งไม่เอาฝั่งประชาธิปไตยมันมี เพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยสามพรรคชัดๆอยู่นะ
ถึงตอนนี้มันไม่ใช่แล้วบรรยากาศของปีนี้กับครั้งหน้าคราวที่แล้วต่างกัน
ครับ
แต่คราวนี้มันเป็นการต่อสู้กับ ระหว่างฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้ง จะรวมตัวกันยังไง
อืม ครับ
นะเพราะว่าคุณประยุทธ์เนี่ย ท่านจะอยู่ได้อย่างเก่งก็2 ปี
ครับ
นะไอ้ว่า2 ปีของคุณประยุทธ์เนี่ยทำไมถึงลงทุนขนาดนี้ตั้งพรรคการเมืองมา ต่อสู้กับสวนทางกับเสียงไอ้ติฉินนินทา
ครับ
กลายเป็นตัวตลก ของไอ้เอามาเล่นล้อเลียนกันแบบเป็นตัวตลกไม่ว่าใน ตามผับตามบาร์
ครับ
หรือแม้กระทั่ง
ใน TikTok
เมื่อเหมือนกระทั่งโน้ตก็เอามาเล่นเฮกันเป็นเรื่องสนุกสนานในห้องส่งเนี่ยนะ
ครับ
ทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยเป็นความเจ็บปวดนะของคนที่เป็นผู้นำนะเขามีครอบครัวเขามีญาติพี่น้องนะ
อืม
แล้ววันนี้จันทร์โอชากลายเป็นนามสกุลของเรื่องราวของคนตัวตลกของคนอะไรก็อะไรก็ตามแต่
อืม อืม
มันเป็นความจำ เจ็บปวดร่วมกันนะ ทำไมคุณ ประยุทธ์ถึงต้องยอมลงทุนขนาดนี้เพื่อไปอยู่อีก2 ปีนี่ก็ต้องดูให้ดี
เออมันยังไงเออพี่ถามพี่วิเคราะห์หน่อยดิผมสงสัยคนเขาไม่เขาด่าทั้งประเทศกันเขายังก็ท่านยังดี
นะ ก็เป็น
ขอร้องประชาชนเสียสละ
ไปได้ว่าคุณประยุทธ์อาจจะมีหน้าที่ที่ต้องทำมันถึงจะเหลือ2 ปีก็ตามแต่นะ
หน้าที่อะไรไม่จำเป็นหรอกคนไทยไม่ได้มีคนประยุทธ์คนเดียวคนอื่นก็ทำได้
ก็ควบคุมก็ต้องไปคิดเอาเอง
ใช่เหรอพี่ผมว่าไม่ใช่หรอกผมไม่เชื่อหรอกคือแกอยากอยู่ด้วยตัวแกเอง
ไม่ได้ อย่าไปไล่กันให้จนตรงนี้อย่า เพราะฉะนั้นอะไรที่ควรละเว้นก็ละเว้นอะไรที่ควรจะทำความเข้าใจกันเองก็ไปเข้าใจกันเองเพราะว่าสิ่งที่
<laughs> อ่า
คุณประยุทธ์มาเล่นตอนนี้ไม่คุ้มกับสิ่งที่เขาต้องอดต้องรับแต่นี่ก็ช่วยไม่ได้บางที ถ้าผมเป็นคุณประวิตรผมบอกอ้าวประยุทธ์ไปทำพรรคก็ดีที่ได้มาช่วยกัน ผมพี่น้องกัน ป๊อกไปทำอีกพรรคนึงก็ได้ มาทำมาสามพรรคให้แม่งได้สัก150เสียง
อืม อืม
ไปบวกกับภูมิใจไทยอีก70 80บวกกับศิลปะอาชาอีก30
ครับ
บวกไปปัดอีก20 30เป็นรัฐบาลอย่างเก่าอยู่กันไปอีก4 ปีสบายๆ
ครับ
ก็ได้
อืม
มันก็ยังเป็นไปได้อยู่
ครับ
ใครจะไปคิดว่าสองพี่น้องถ้าเขามีคนละพรรคแล้วเขาต้องรบกันเหรอ ในเมื่อเขากินนอนอยู่ด้วยกันมาเป็น 50ปี
ผมว่าเขาแตกจริงนะเนี่ย
ไม่มีการเมืองคำว่าแตกจริงรักจริงไม่มีการเมืองไม่มีการเมืองไม่มี
อำนาจมันไม่เข้าใครกับใครพี่
การเมืองไม่มีความแค้นการเมืองเป็นเรื่องของ วันนี้กับพรุ่งนี้
ครับ
หรือคือจริงๆวันนี้ว่าไงผลเป็นยังไงก็ไปคุยกันตอนนั้นก็จะจบตามนั้น